สนับสนุนโดย YLG Group โทร 022871155 และ 026775520
พูดคุยกันนะคะกับคุณพวันนววัฒนทรัพย์รองประธานบริษัท YLG Bullion International ค่ะ
สวัสดีครับคุณพวันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโสภาและคุณธีรวัฒน์ค่ะ
ดูเหมือนว่าราคาทองคำช่วงนี้เองหลังจากที่เคยดีดขึ้นมาแรงแล้วก็จะขึ้นไหวอยู่ในกรอบแคบๆเลยนะครับคุณพวันฮะ
ค่ะหลักๆก็น่าจะไปติดที่แนวต้าน 1,750 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ พยายาม test ผ่านแล้วไม่ผ่านก็เลยมีการเทขายทำกำไรระยะสั้นออกมานะคะหลักๆเนี่ยต้องดูว่า ข่าวของทางกรีซเนี่ยวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย นักลงทุนรับข่าวแล้วทองคำดีดขึ้นมาแล้วพอมาถึงจุดที่ เมื่อวานนี้มีการประชุมและผลการประชุมของกรีซออกมาก็ตามคาดหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนก็ยังมองไม่เห็นว่ามีข่าวอะไรที่จะสามารถบูสต์ให้ทองคำปรับตัวขึ้นจึงเทขายทำกำไรระยะสั้นกันออกมาก่อนแต่ก็ในมุมมองของ YLG อาจจะมีการย่อชั่วคราวเพราะว่าเรามองว่าโอกาสที่ทองคำจะปรับตัวขึ้นเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะคะดูจากกองทุน SPDR Gold เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีประมาณ 1,345 ตันซึ่งถือว่าเป็นปริมาณที่มากที่สุดตั้งแต่เคยมาเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นมุมมองอย่างหนึ่งซึ่งนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นกองทุนหรือนักลงทุนทั่วไปก็ยังคงถือครองทองคำค่อนข้างเยอะอยู่อะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นย่อตัวลงมาณระดับไหนคะที่เป็นระดับที่น่าจะถือจากนี้ไปได้ระยะยาวพอสมควรแล้วคะ
เรามองแนวรับของสัปดาห์นี้ถ้ามองตามปัจจัยทางเทคนิคนะคะรับแรกอยู่ที่ 1,732 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์รับที่2อยู่ที่ 1,727 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็ถือว่าไม่ค่อยห่างเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทองคำย่อก็ทยอยสะสมได้ปัจจัยหลักๆเนี่ยเราต้องมองว่า นอกจากทางด้านยุโรปแล้วเนี่ยเราก็ยังมีปัญหาหลักๆซึ่งถือว่าเป็นปัญหาค่อนข้างใหญ่ของทางซีกอเมริกาไม่ว่าจะเป็นปัญหา fiscal cliff หน้าผาการคลังเนี่ยที่ทั้งสองพรรคไม่ว่าจะเป็นเดโมแครตหรือริพับลิกันเนี่ยมีการประชุมมาหลายครั้งแล้วไม่สามารถประนีประนอมกันได้ระยะเวลาสุดท้ายของปีนี้เนี่ย ต้องดูจนถึงสิ้นปีว่าสามารถที่จะตกลงกันได้ไหมว่าจะมีการขึ้นภาษียังไงมีการปรับภาษีกันยังไงอันนั้นเป็นจุดที่หนึ่งจุดที่น่าจะรุนแรงที่สุดตอนนี้ที่นัก วิเคราะห์กล่าวกันก็คือว่า เพดานหนี้ของสหรัฐปัจจุบันอยู่ที่ 16.4 ล้านล้านเนี่ยถ้ามีการปรับภาษีแล้วเนี่ยเชื่อว่าจะมีปัญหาทางนี้แล้วก็ไม่สามารถจะแก้ได้เนี่ยก็เชื่อว่าตรงนี้จะเป็นปัจจัยอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ทองคำปรับตัวขึ้นค่ะ
ค่ะแต่ว่าแนวรับสัปดาห์นี้ไม่ว่าจะเป็น 1,732 1,727 ยังไม่ได้เห็นเลยนะคะถ้าไม่ได้เห็นไม่เป็นไรใจเย็นๆรอได้นะคะ
เชื่อว่า ทยอยได้ค่ะเชื่อว่ามีโอกาสน่าจะเห็นแต่เชื่อว่าถ้าย่อก็คงจะเป็นระยะสั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนก็ทยอยสะสมได้ค่ะ
ครับผมบรรยากาศการลงทุนแบบนี้คนที่ยังคงเปิด long position นี้มีคำแนะนำเพิ่มเติมยังไงไหมครับคุณพวัน
ก็ทุกครั้งที่ทองคำไปยืนอยู่ที่จุดแนวต้านถ้ามีสามารถทำกำไรได้ทยอยขายทำกำไรออกมาก่อนเพราะว่าจนกว่าที่เราจะเห็นทิศทางชัดเจนมากขึ้นเพราะจากนับจากวันนี้ไปจนถึงสิ้นปีเนี่ยเชื่อว่าการประนีประนอมเรื่องหน้าผาการคลังเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการประนีประนอมยังมีเวลาอีกประมาณ6 อาทิตย์หรือแม้กระทั่งการปรับเพดานหนี้เนี่ยอาจจะจบหลังปัญหาเรื่องหน้าผาการคลังแล้วก็อาจจะมาคุยกันถึงเรื่องการปรับเพดานหนี้ของรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นจากนี้ไปจะมีประมาณ4เรื่องที่นักลงทุนต้องจับตามอง หน้าผาการคลังการปรับเพดานหนี้ Operation Twist ที่จะหมดอายุในสิ้นปีนี้หรือแม้กระทั่งQE 3 อาจจะมีการปรับวงเงินเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้น4ตัวนี้เป็นไฮไลท์หลักที่นักลงทุนต้องจับตามองค่ะ
ซึ่งก็เป็นสี่เรื่องที่เป็นปัจจัยบวกต่อทิศทางราคาทองคำทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะทั้งหมดเป็นปัจจัยบวกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองระยะยาวจากนี้ไปเราก็ยังมองว่าทองคำมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นเพราะฉะนั้นYLG ก็แนะนำว่านักลงทุนทุกครั้งเนี่ยถ้าทองคำย่อสามารถทยอยสะสมได้แต่ก็อย่าซื้อเต็มแม็กอย่างสมมุติว่าเรามีประมาณที่จะลงทุนประมาณสัก 100% ทุกครั้งที่ย่อจะทยอยสะสมสัก 20-30% เผื่อในระยะใกล้ๆนี้ไม่มีข่าวบวกทองคำอาจจะมีการย่อเพราะฉะนั้นก็ทยอยสะสมเป็นการเฉลี่ยต้นทุนไปด้วยค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะราคาทองคำตามสัญญาณเทคนิคขึ้นไปทดสอบ 1,750 แล้วไม่ผ่านก็เลยทำให้มีแรงขายทำกำไรออกมาแต่ว่าทาง YLG มองนะคะว่าน่าจะเป็นการย่อตัวลงแค่ชั่วคราวค่ะแนวรับมันอยู่ที่ 1,732 และอีกหนึ่งแนวรับอยู่ที่ 1,727 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์เป็นแนวรับสำหรับสัปดาห์นี้เพราะว่ายังมีปัจจัยที่ ลุ้นอยู่เหมือนกัน
ครับ
ว่าจะเป็นจะออกหัวหรือออกก้อยอย่างเรื่องของ fiscal cliff คุณหมอบอกว่าก็ถ้ายังไม่ได้ข้อสรุปก็มีเวลาตั้ง6 สัปดาห์แน่
ที่จะนับถอยหลังกันว่าตกลงแล้วจะยังไงจะมีชัดเจนว่าจะคุยกันได้ไหม
คุณผู้ชมจำไว้ค่ะทองคำไม่ชอบข่าวดี
ไม่ชอบข่าวดี
เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ชัดเจนแบบนี้เนี่ยเป็นปัจจัยบวกเรื่องที่2คือเรื่องเพดานหนี้สหรัฐ
จะปรับจะยกเพิ่มไหมหรือว่าจะลด
ถ้าเพดานหนี้ยิ่งเพิ่มอีกปัญหายิ่งเกิดอีก
ตลาดทองคำชอบเลยยิ้มเลย
ชอบเลย
ยิ้มพุ่งเลยแต่ว่าคนสหรัฐกุมขมับเลยนะกลุ้มเลยนะ
OT Operation Twist จะหมดสิ้นปีนี้จะต่ออีกหรือเปล่าถ้าต่ออีกก็จะเป็นปัจจัยบวกเหมือนกันแล้วก็เรื่องของ
ครับ
QE 3
ว่าตกลงแล้วจะมีการต่อไหมจัดการยังไงเม็ดเงินจะมีจากปลายเปิดตอนนี้จะมีการปิดตัวเลขหรือว่าปิดเดือนเมื่อไหร่ยังไงตอนนี้ต้องติดตามนะครับราคาทองคำแนะนำว่าถ้ามีเงินอย่าเพิ่งซื้อสะสมเต็มพอร์ตราคาย่อเมื่อไหร่ก็ทยอยสะสมอันนี้คือเน้นลงทุนระยะยาวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดในช่วงที่ยังไม่มีข่าวชัดเจนเนี่ยราคาทองคำอาจจะยังไม่วิ่งไปไหน
ค่ะ แต่ว่าในมุมมองระยะกลางถึงยาวเราจึงย้ำเสมอนะคะว่าทิศทางราคาทองคำนั้นยังคงเป็นขาขึ้นค่ะ
ติดตามกันต่อคุณผู้ชมครับบรรยากาศลงทุนตลาดหุ้นกันบ้างวันนี้หุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะครับทำให้ตลาดเนี่ยปรับตัวบวกขึ้นมาได้แต่ว่า 1,300 จุด ไปเฉียดเฉียดยังไม่ผ่านสักทีสัญญาณเทคนิคเป็นอย่างไรไปจับสัญญาณพร้อมกันครับ